ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel คลิปนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการใส่ฉากหลังนะคะ ให้เป็นในรูปแบบของวิดีโอใน TikTok นะคะทำยังไงทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชีจะไปบอกให้ฟังค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Like และก็กดติดตามให้พี่ชีด้วยนะคะ แล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เข้า TikTok ของตัวเองแล้วนะคะ หลังจากนั้นกดบวกค่ะ เพื่อที่จะสร้างคลิปนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปกดที่ Effect ค่ะ กดที่ Hot นะคะ แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ จนเจอตัวสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม play นะคะ หรือว่าปุ่มกดเล่นวิดีโออยู่ตรงกลางตัวนี้ นี่เขาก็จะให้เรานะคะ เลือกคลิปวิดีโอเพื่อที่จะใส่เป็นฉากหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าแถบเนี้ยมันมีให้เลือกแบบดูแล้วลำบากนะคะ อาจจะกดที่ปุ่มบวกตรงนี้นะคะ นี่ มันก็จะเลือกง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวพี่ชีจะลองใช้คลิปนี้นะคะ มาเป็นฉากหลังให้ดูนะ เราก็สามารถใช้ฉากหลังเป็นคลิปวิดีโอที่แบบเป็นวิวสวยๆได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคลิปหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูอีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่แม็กกำลังเล่นกับบ้านตัวเองนะคะ โอเค หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ นี่นะคะเราก็ได้ฉากหลังเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่เป็นแมวนะคะ เล่นกับบ้านของตัวเองอ่ะหายไปไหนละแม็กซ์ <laughs> นี่นะคะนี่เราก็สามารถใช้ในการทำคลิปสอนนะคะ หรือว่าบรรยายหรือว่าจะทำคลิปแนะนำอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็แบบสามารถสื่อภาพให้ทุกคนเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เวลาเราสอนอะไรใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น tutorial อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นฉากแบบนี้เลย คือแบบมันเยี่ยมมากเลยนะคะ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ green screen นะคะ จริงๆแล้วมันจะต้องใช้ผ้าเขียวนะคะ อยู่ด้านหลังเราแล้วก็เอามาตัดต่ออะไรแบบโอ้โหหลายขั้นตอนมากๆ ดูดสีเขียวอะไรอย่างงี้นะคะ แต่พอดีว่า TikTok นะคะเขาทำเอฟเฟกต์ตัวนี้ออกมา ซึ่งทำให้แบบเออมันง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ เราก็แค่ไปเลือกคลิปวิดีโอมาไว้ด้านหลังฉากเราแบบนี้ง่ายมากอย่างเงี้ยจบแล้ว แล้วเราก็อัดคลิปนะคะ สวัสดีทุกคน ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบ้านของแม็กซิมุสนะคะ แล้วก็แม็กซิมุสก็ชอบบ้านหลังนี้มากๆเลย นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคสำหรับวิธีการทำฉากหลังใน TikTok ให้เป็นวิดีโอนะคะทำง่ายมากๆเลยใช่ไหม เพียงแค่เราไปหาเอฟเฟกต์ตัวนี้ให้เจอนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย